น้ำมันรั่วปะ แล้วแม่ยี่เหรอ
เออมาลูกครับ เฮ้ย
เจ้าของรถอยู่ไหนคุณเจ้า คนบอกว่าเปิดสตาร์ทปุ๊บมันก็ติดขึ้นเลยไฟ
อืม
สตาร์ทรถแล้วไฟก็ขึ้นบุ้มบุ้มบุ้มเลย
จิมมี่ชีสอันนี้จิมมี่
ไม่กับไม่เนี้ยนะก็จังมันแล้วลูกบ้านผมมัน
อืม
ยกใส่รถโจ้ต้มเขาบ้านเนี้ยนะ
อืม อืม
ไฟทะเบียนฟ้อมหมดโอ้โหมันน่าเชื่อเลย
ออฟสตาร์เราไม่คนเดียวเลย
สตาร์ทไม่คนเดียวลุกจุ้งจุ้งเลยผมก็
อืม
โอ้ไฟไหม้ทั้งลุ่มผมก็ล่นกะ
อืม
เติมน้ำมันมาร้อยเต็มถังเพื่อนอ่ะ โอ้บอกมีก็ลุกถึงขนาดนี้เหรอ รถพี่โน่ ก็ผมซื้อมา8-9 พันนะ ทะเบียนซื้อโอนอย่างพ่อมดอ่ะ ดับน้ำพอดำเลยผมใช้โซ่สลบผมก็ จอดรถไปสาดน้ำมันไว้นะ
มีห้องนะตอนหน้าอะไรมารู้นะข้างบน บน
นี่เราป้ายทะเบียนเนี่ย
295
295ว่าไปเรื่อย679
กับมาโห่ชื่อมาแอะ
หมดมันอย่างครับหมดเลยมัน
โห่มันต้องถามผมว่าใบมีชุดโอนมีก็แล้วกันนะผม
ไม่ได้ครับผมจะจดไปลงทะเบียนอันนี้ไม่ได้ครับ
กับใบอยู่บ้านเป็นเล่มหมดอ่ะแล้วผม
มีตัวงัด
จะยกแหละ
295
ขอไข่ขอไข่กอไก่
ขอไข่กอไก่
ครับบอลไม่ไหม้สอบบอลสิน
สายลมสันก้วนครับชื่อผม นามสกุลสันก้วนครับ
สายลมล่ะ
ครับ
ชื่อสายลมเด้อ
สันก้วนครับ
ครับสายลม
สายลมสันกว้าน
143 หมู่ 7 ตำบลบ้านสาง
ตำบล บ้านสาง
อำเภอเมียงจังหวัดพะเยา
ผมว่าแล้วว่าได้
มาแอวสาว
อยู่คนละชายยะ
มากินเหล้ากับสาว
ฮะ
รถกูให้ไหมบ่ เดี๋ยว